สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MSRKZ และวันนี้เราอยู่กันในเกม โลเหลี่ยมอีกแล้วนะครับ วันนี้มันเป็นเกมผีอีกแล้ว ช่วงนี้เอาเกมผีไปดูกันก่อนแล้วกัน วันนี้เราอยู่กันแมปโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลหลอนนั่นเองมาดูกันเนี่ย โรงพยาบาล เหมือนตรงไหนวะเนี่ย สี่คนได้ไหมอ่ะ อืมขอไปด้วยคน แปดเจ็ดหกอย่างนี้ก็สวยดีครับ มาดูกันว่ามันจะน่ากลัวเท่าผีที่เราเคยเจอมาหรือเปล่า แต่ในโรงพยาบาลครับ มันก็ขึ้นชื่อเรื่องลี้ลับอยู่แล้วนะ เดี๋ยวอะไรพยาบาลหนึ่งสองสามคืออะไรวะเมื่อกี้ คืนที่หนึ่ง อืม โอ้ยเดินดีเดินดีอะไรเนี่ย รับปืนกระสุนหนึ่งลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมมันถึงมีปืนมาประเคนไว้ตรงนี้เอ้าคุณหมอนุ๊บสวัสดีครับเดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงไอ้ผีที่ผมเจอมา โอ้โหยี่สิบเก้า Robux มึงก็จะจะเอากูเลยโอ้ยนี่ยาเม็ดที่หนึ่งสองสาม อ๋อเราเป็นคุณหมอจ่ายยาใช่ไหม
Welcome and congratulations on getting a job at the Robloxian Hospital.
ใครอ่านออกก็อ่านเลยผมขอเดินสำรวจกันตู้กดน้ำกด ได้ไหม
Patients will arrive soon, and your job is to help them by giving them what they request.
แหม พี่ก็เอาผมทุกเม็ดเลย ขอสำรวจตรงนี้มีไม้กวาด ด้วย
Good luck.
ผมหยิบมาก่อนเลย เกมพวกนี้มันแบบ มันมีภารกิจอยู่แล้วนะครับ โอ้ยนี่ห้อง ห้องก็คือทะลุเข้าไปได้ดูดูเลยใช่ไหม
Can I get medicine too?
โอ้ย ห้องน่ากลัวเอ้ยคนไข้มาเหรอ ให้ยา ยาเม็ดที่สองใช่ไหมเนี่ย จัดไปคุณหมอนูบเฮ้ยขอออกดูข้างนอกหน่อยดิ
Thanks.
โอ้โห ไม่มีรถสักคันนะครับโอ้ยถูพื้นได้เลยนี่ผมเอาไม้ถูไปแล้ว โอ้โหเยอะโอ้โหหันหลังกลับมาแทบเป็นลม ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย อืม เฮ้ยชอบอะถูเร็วดีอะ อืมเขาเรียกว่าคุณหมอมือโปร เรียบร้อย
My throat hurts. I'll take medicine three.
ให้ยาเข้าไป เขาต้องการยาอันนี้ห้องอะไรวะ อ๋อนี่ห้องน้ำจะได้รู้ไว้ แต่เป็นโรงพยาบาลที่โคตรเล็กเลยนะเนี่ย
Thanks.
อืม
Breaking news.
เฮ้ยข่าวข่าว
Multiple local residents have reported seeing an unknown entity. It is believed to be dangerous around humans.
เดี๋ยวผมขออ่านในจอก่อนมันเขียนว่าไง ผู้อาศัยห
If you think you saw this entity, call nine one one immediately and hide.
ลายคนได้รายงาน ว่าได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่ ไม่รู้จักดูเหมือน ดูเหมือนมันจะอันตรายด้วยนะ สิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักอีกแล้วเหรอแค่ไอ้นี่เนี่ยแค่ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ไอ้หน้ากากนี่ก็ไม่รู้จักเลยนะเนี่ยหรืออาจจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าวะ
My stomach hurts.
เฮ้ยมีคนมา ขอยาอีกแล้วซื้อยา
Can I get medicine too?
ยาหมายเลขสอง เอายาให้เขาไป อุ้ยแต่งตัวอย่างหล่ออ่ะ
Thanks.
อืมเก่งมากเพื่อน โอ้โหเข้ามากู ตกใจเลย
My throat hurts.
เอ้ย
I'll take medicine three.
ได้เลยได้เลย ได้แล้วครับเอาไปเลยยาหมายเลขสามของคุณ
Thanks.
อ๋อมันเปิดไฟได้เหรอใครเปิดไฟอ่ะ อ๋อเพื่อนซื้อไฟฉายมาเหรอ โอ้สว่างสวัยโอ้อะไรอ่ะ โอ้โหอะไรในห้องน้ำเข้าไปดูโอ้โหแมลง แมลงสาบอืมเหยียบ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  เหยียบแมลงสาบ ผมก็เหยียบแล้วนะมันมันไม่ตายอืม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  อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยเอ้ยยังไม่เรียบร้อย เหยียบ เอาเข้ามาในห้องน้ำ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรเพื่อนโดนอะไรอ่ะเพื่อน เป็นอะไรไหมเพื่อน
My stomach hurts.
เอ้ยเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ผมมา ไม่ทันเหตุการณ์
Can I get medicine too?
อ่ะ เดี๋ยวเองเป็นคนทำปะเนี่ยอยู่ดีๆเมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นเองก็เข้ามา ผมว่าคืนนี้น่าจะอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว ไปที่ไหนบรรลัยที่นั่นจริงๆนะ
Thanks.
ใช่ไหมล่ะคุณหมอดู เฮ้ยโอ้โหไอ้ผู้ชายคนนี้กูตกใจทุกทีที่มึงเข้ามา
My head hurts. Give me medicine one.
อย่าไม่ที่หนึ่งเมื่อกี้ก็เพิ่งเข้ามาเอาไม่ใช่เหรอ ขออยู่กับเพื่อนแล้วกัน มันมีปืนให้กูยิงด้วยนะ
Thanks.
เฮ้ยเปิดคอมดูได้ไหม คืนที่สองเฮ้ยคืนแรกก็แบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ คืนที่สอง มีไฟฉายนายก็แจ่มเลยเพื่อน
My stomach hurts.
แสดงว่า
Can I get medicine too?
โรงพยาบาลเรานี่น่าจะเป็นโรงพยาบาลที่ขึ้นชื่อเรื่องยามากเลยนะไม่มีใครมารักษาเลยนะมีแต่คนมาขอยา
Thanks.
นี่ฉันมีไม่ฉันมีไม่ถูกพื้น
My head hurts. Give me medicine one.
ตอนนี้ก็จ่ายยาไปพังๆอ่ะ ยืนดูข้างนอก
Thanks.
มาเดินผ่านอย่างนี้ เราก็ตกใจนะ ไม่มีอะไรนะ เราควรทิ้งขยะ โอเค แล้วขยะอ๋อขยะอยู่นู่น อ๋อนั่นอันนี้คือหน้าที่ผมใช่ไหม ไปเพื่อนนำ นำนำนำโอเค นำไปนำไปนำไป นำให้หน่อยนำให้หน่อยนายมีไฟฉายอะโอเคกูไปเอง เพื่อการทิ้งขยะ ไปแล้วไปแล้ว
My throat hurts.
โอ้คิดว่ามันจะมี อะไรพุ่งออกมาไม่มีนะ
I'll take medicine three.
ครับ
Thanks.
ตอนนี้ เที่ยงคืนเหรอ
Citizens are reporting that the entity continues to terrorize people.
เฮ้ยมีขามาอีกแล้ว
Multiple murder incidents have been tied to this entity.
ตัวตนยังลอยนวล คนหายเป็นพันธมิตรกับ
It is very aggressive. You should not approach it at any
สื่อแล้ว มันแปลอะไรมันเนี่ย ตัวอันตรายที่ว่ามันคือตัวอะไร ตัวอะไรวะ
My throat hurts. I'll take medicine three.
จ่ายย้ายเขาเร็ว กระโดดกระโดดโดดโดด
Thanks.
อะไรอ่ะ มีอะไรเกิดขึ้น กวาด โอ้ขยะโอ้โห โคตรเยอะเลยไม้ถู เอ้ยต้องเอาไม้กวาดก่อนหรือเปล่า ปะ เนี่ยไม้กวาดมีทั้งไม้กวาดมีทั้งไม้ถูเอา ทำไมไม่จ้างพานลงสักคนนะจะได้มาเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรมด้วยกัน จะกวาดเร็ว แย่งกันกวาดแล้วทีนี้อืม เดี๋ยวนะ มันเป็นวิญญาณหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีๆก็มีรอยอะไรพวกนี้เข้ามานะครับ เรียบร้อย เฮ้ยมี เฮ้ยไอ้นี่แปลกไอ้นี่ไม่เคยเห็น
My stomach hurts. Can I get medicine too?
เฮ้ยไอ้คนนี้ผมไม่เคยเห็นไอ้หัวขาวอะ หลบอยู่มุมก่อน ใจยาไปเพื่อน
My stomach hurts. Can I get medicine too?
ทำไมเพื่อนไม่จ่ายยาให้เขาอะ อืมผมให้เอง
Thanks.
นายช้าเพื่อนนะไม่ต้องยื่นยาเลย เฮ้ยมันในห้องน้ำมีอะไร ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยมันผีดิ ไอ้ผีหน้าขาว เฮ้ยผีหน้าขาวมาตามเรามาเหรอ โยนคน โยนนกที่ตายทิ้งลงถังขยะแล้วนกที่ตายมันอยู่ไหน ไอ้นกที่ตายมันอยู่ไหนอะ ใครเก็บไป หรืออยู่กับใคร โอ้โหมันก็ยังอยู่ที่เดิมซะด้วย แล้วไอ้นกที่ตายมันอยู่ไหนอะ ใครมีนกที่ตายอะ อันนี้ห้องคนไข้ คือ ขอเข้าไปดูหน่อยนะไหนๆแล้วก็เป็นหมออ่ะ อ๋อไฟฉาย โอ้ยมีไฟฉายแล้ว โอ้โหเพิ่งรู้ว่ามี ต้องออกไปหรือเปล่า อย่าให้มีเลยนะ มีกูวิ่งไม่ทันเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่อยากเข้าใกล้เลยอ่ะเอ้ยใครก็ได้มาเป็นเพื่อนดี ไฟฉายไม่เคยให้อุ่นใจเลยออกไปข้างนอกเถอะ ไปเปล่า ตามมาตามมา อ้าวออกกันหมดเลย อ้าวเหลือเราคนเดียวอ่ะโอ้โหเหลือผมคนเดียว อือหือ คนเดียวใจก็สู้อ่ะมาดิ งั้นผมจะทิ้งลอดช่องหน้าต่างเนี่ยแหละ โอ้โหโยนทิ้งไม่ได้อีก โยนทิ้งไม่ได้แฮะ แสดงว่าต้องไปทิ้งถังขยะ ผมว่ามันคงจำสแกร์เรานิดๆหน่อยๆอะไรปะ หรือมันเป็นหุ่นเฉยๆว่าแล้ว ก็ทิ้งแล้วอ่ะ มา คงจะไม่บั๊กอีกนะ เดี๋ยวผมไปดูผีกัน เพราะทางไอ้ขยะมันอยู่กับเพื่อนผมอะ นี่ไอ้ผีตัวนี้ อย่ามีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห มันขู่ <laughs> มันขู่กูถอยเลย ตอนนี้ทุกคนมารวมตัวที่ถังขยะไปแล้วท่านผู้ชม ไอคนมีขยะอยู่ไหนผมไม่ได้เอามา มันไม่ใช่ quest ผมอะเฮ้ยมาแล้วเหรอ เฮ้ยสวยไม่ bug ว่ะ ไม่ bug ก็รอดแล้ว
My stomach hurts.
รีบเข้าเหอะ
Can I get medicine too?
เป็นโรงพยาบาลที่แบบวุ่นวายมากเลยหลายเหตุการณ์ <laughs> ในที่เดียว แล้วก็ยังมีคนเข้ามาตลอดด้วยนะ
Thanks.
แสดงยาดีจริงอะเนี่ย คืนที่สาม มันมีกี่คืนวะ
Thanks.
คลิปนี้ผมว่าผมต้องตัดเยอะหน่อยแหละ มันน่าจะยาวบืดแล้วเนี่ย อืม มันแบบจ่ายยาเอ้ย ไม่จ่ายยาแล้วตัวอะไรอะหนูเหรอ ได้ยินเสียงหนูจิ๊ดจิ๊ดโอ้โห เฮ้ย คุ้นคุ้นนี่มันเทพเจ้าแรททุยปะเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้เราเคยเจอมาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถติดตามได้ในช่องเลยนะ เป็นคลิปเกมผีไปกันเลยแหละ ไปหาดูได้นะท่านผู้ชม <laughs> ขายของเลยแบบเนียนๆ แล้วก็เหยียบหนูเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย เหลืออีกตัวหนึ่งเรียบร้อยใช่ไหม หมดแล้ว เอ๊ะเหลือตัวหนึ่งโอ้เพื่อนเก็บไปแล้ว แจ
My head hurts.
ยา
Give me medicine.
ตอนนี้นอกจากหนูแล้วก็ไม่มีอะไรเลย แถมไฟฉายก็ไม่ค่อยจะสว่างด้วยนะ อ๋อเพื่อน ออกไปทำข้างนอก โอ้ย มีคนเขียน เอ้ย ไม่ใช่คนแล้ว สภาพอย่างเงี้ย เราต้องลบไปเลยเอาลบไม่ออกอีก คงต้องมีอุปกรณ์ในการลบ มันต้องใช้อะไรลบวะ อยู่แถวนี้ปะนี่ไง น้ำยา ไม้กวาด หรือปล่อยให้เพื่อนเราลบดิ โอเค เพื่อนเราลบจนจะหมดแล้ว ทำดีมาก เสียงอะไรวะ เสียงไอ้ตัวนั่นเหรอ
My head hurts.
แล้วยังมีคนมาเข้ามาเอายาอีก
Give me medicine one.
โว้ว มหัศจรรย์พันลึกจริงๆว่ะ มันก็ยังมีคนมาเอายาจนได้นะ เออ กูอยากออกไปจากที่ดีแล้วดูไป
Thanks.
เป็นข้างนอกที่แบบวางเวงมาก
Thanks.
ไม่มีรถ ไม่มีสักคันเลยอะ อ้าว ไฟดับ เฮ้ย ไฟฉายมีแล้วนี่ แสดงเราต้องไปรวมตัวกันเปิดไฟแน่นอน quest อย่างนี้ ไป ไปก็ไปอ่ะ ถ้าไม่ไป quest ก็ไม่เดิน เฮ้ย มันนำเรา อย่างนี้ไม่กลัวครับ มีคนนำเราตาม โอ้โห ทำไมเปิดไฟมาอยู่ลึกจังอ่ะ โอ้โหโหโห อยู่อย่างไกลอ่ะ เฮ้ยมีมันอ๋อมันมีคนเปิดอยู่แล้วดิวันนี้ไง เฮ้ยทำไมเสียงมันเล้ายัง ไปดิครับรออะไรละไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงแบบนี้วิ่งอย่างเดียวครับเพลงแบบนี้อย่าหันหลังแล้วเว้ย ไปไปต้องเข้าโรงพยาบาลต้องเข้าโรงพยาบาลเท่านั้น เฮ้ยมีคนตายมีคนตาย ไปเข้าโรงพยาบาล เฮ้ยเอาวาร์ปมาเลย ว้านี่ไงซากเพื่อนเรา เหลือเป็นเลโก้ไปแล้ว ไม่นะ โอ้โห
My throat hurts.
มึงยังมีคนเข้ามาอีกเหรอเนี่ยมึงเห็นศพหน้า
I'll take medicine three.
ประตูนั่นไหม อย่างนี้เอาไปเลยยาหยอดตานะครับโอ้โห เอาหายไปแล้วศพ ถ้าหนีไม่ทันจะตายแล้วเมื่อกี้
My throat hurts.
แล้วก็ยังกลับมาจ่ายยาเหมือน เดิม
I'll take medicine three.
Thanks.
คืนที่สี่โอ้โหมีสี่คืนเลยเนี่ย ตอนนี้มีอะไรอยู่เต็มโรงพยาบาลเลยท่านผู้ชม เราต้องทำความสะอาด ด้วย ไม้กวาดอันนี้ มันมาจากไหนวะ กวาดไป ตอนนี้เหลือก็อยู่สองคนแล้วท่านผู้ชม อีกคนหนึ่งออกอีกคนหนึ่งตาย เรียบร้อยแล้วใช่ ไหม
My throat hurts. I'll take medicine three.
โอเค ตอนนี้ ก็ต้องจ่ายยาไป
Thanks.
It is safe now.
เฮ้ย ข่าวมา
The entity is gone.
ไม่เห็น Entity ต่อไปเหตุการณ์ในโรงพยาบาลหายไป
It is no longer a threat.
แต่ เสียงไม่น่า
You may roam as you wish.
ไว้ใจเลยนะเนี่ย แถมนักข่าวยังไม่มีหน้าด้วย เชื่อใจไม่ได้
My throat hurts. I'll take medicine three.
ตอนนี้แล้วก็จ่ายยาไปก่อน โรงพยาบาลนี้นะครับ รับจ่ายยามีเตียงแต่ไม่ให้นอนนะครับ
Thanks.
กูเป็นหมอปลอมหรือเปล่าเนี่ย
My throat hurts. I'll take medicine three.
จ่าย ยาไป เอาไปเลย ยาหมายเลขสาม
Thanks.
เฮ้ย เสียงประตูพัง ประตูอะไรอ่ะ เฮ้ย ผี เอฟ บี ไอ ผมเจอผี เอฟ บี ไอ open up เฮ้ย มาถีบประตูพังเลยอ่ะ โคตรน่ากลัว แล้วเราไม่เห็นตัวมันด้วยนะ แล้วทำไงกับประตูเนี่ยนะ อ๋อมี quest สั่งซื้อใหม่เหรอ ผี ผี เอฟ บี ไอ open up
My stomach hurts.
ไอ้นี่ก็มาไม่หยุดเลยเห็น
Can I get medicine too?
หลายรอบเลยเนี่ย แต่ยังไงก็เถอะก็ต้องจ่ายยาให้มัน อืม
Thanks.
ไม่แน่มันอาจจะเป็นผีอ่ะ มี quest ทิ้งขยะอยู่ข้างนอกอะ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปกับเพื่อนอยู่ เพื่อนไปคนเดียวเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวผมเหงานะครับ ถ้าตายก็ตายด้วยกันไปเลย ถ้าเกิดผีมาจังหวะนี้นี่แย่นะ ไปเข้าโรงพยาบาล โอ้ยเฮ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 ้ยมันมา jump scare อย่างนี้เลย แล้วมีคนตายด้วย ไอ้นูบไอ้ตอกอย่าตอกไอ้นูบใจเย็นนูบไม่เอานูบ ตอกไปกระทั่งคนตาย อะไรวะเนี่ยเพื่อนกูนี่มันโรคจิตกว่าผีแล้วเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มันคืออะไร เฮ้ยผมงัดไม่ได้ ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องให้เพื่อนจัดการแล้วแหละ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนมันงัดอะไรออกมา
I am heading to Robloxian Hospital.
เฮ้ยข่าวเหรอ ข่าวดิกะ
Will you run or hide?
เขาอยู่ นี่วิ่งวิ่งไปไหนอะ เฮ้ย เขากำลังมาคุณมี <laughs> สามสิบวิตอนนี้ไม่ถึงสามสิบวิแล้วเพื่อนหนีเหรอ ถ้าซ่อนนะตายแน่เพราะมันเข้าได้ทุกประตูเลยในโรงพยาบาลเนี่ย เฮ้ยมันมีรถพยาบาลอยู่แต่เพื่อนเรามีปืนนะ แต่ผมว่า ผมจะหนีนะเพื่อนไปด้วยกันไหม ไม่น่ารอดนะว่ามันเก่งเกินไอ้ผีเดี๋ยวนี้ไป เอ้ยโหงั้นผมไปรถลงผมขึ้นรถโรงพยาบาลนะ ไปแล้วเพื่อนโชคดี เฮ้ยสตาร์ทไม่ติดเหรอ เฮ้ยสตาร์ทติดดิวะ เออมันต้องอย่างนั้นเลยกูไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ยแล้วผมก็ได้ยินเพื่อนยิงปืนนัดเดียวแล้วก็เงียบไปเลย เฮ้ยคุณรอดชีวิต และนั่นก็เป็นเสียงปืนนัดสุดท้ายที่เราได้ยินนะครับ <laughs> กูว่าเพื่อนตายไปแล้วนะเฮ้ยผมรอดเฉยเลยเฮ้ยผมเดาถูก เพราะว่าผมเห็นจากที่มัน warp ไป warp มาได้แล้วนะครับสู้ก็คงสู้ไม่ไหวหรอก มันเป็นผี FBI open up นะครับถ้าซ่อนมันอาจจะเตะประตูเข้ามาเลยก็ได้นะครับผม และนี่คือความน่ากลัวเอ้ยเดี๋ยวกูมาโผล่ map เลยเนี่ยเฮ้ย map มันเปลี่ยนไป ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ มีชีวิตรอดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วกลับมาได้นะเป็นไง The Rock นี่มันดีเจ๋งเลยก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็น map อะไรใน Roblox ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เรียนน้องมาเกาะเลยพี่นะฮะ ไปแล้วครับผม